อยากอยู่บอกว่าอ่อนอยากมาเกิดที่อยู่บ้าน จะอยู่ทั้งชีวิตถ้าไม่ถูกวิตก็จะไปอยู่วัดอะผิดหวังยังกับพวกเรา So long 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 ใจฉันนะ ไม่จำคำพูดว่า love you too much Loving you so much very much right now ไม่รู้ว่าเธอเธอทำไมถึงยาว ฉันรู้ไหมรู้ไหมใจฉันรู้ ฉันรักเธอแต่ หน้า มากมายจากข้างใน ต้องระบายออกมา ให้เธอ ได้ยิน ทุกครั้ง ฉันสิ่งนี้ไม่ใช่คิดพูดไปนานๆเธอจะพาฉันไป
พี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
อ่ะ
สวัสดีครับ
เรื่องงานก่อนเนาะ ได้จ้า ได้จ้า
โอเคค่ะอ่ะหกหนุ่มเป็นยังไงบ้างคะวันนี้มาร่วมงานกับ
โอเคได้ มาร่วมงาน Banobagi วันนี้ครับ PROXIE ไงบ้างครับ
จริงๆก็พวกเรารู้สึกตื่นเต้นครับผมแล้วก็ขอขอบคุณทาง Banobagi มากๆเลยนะครับที่เชิญพวกเรา PROXIE ได้มาเอ่อส่งความสุขให้กับแฟนๆทุกๆคนซึ่งวันนี้แฟนๆทุกคนก็ให้การตอบรับดีมากคือเหมือนรู้สึกว่าเหมือนบางคนก็มารอพวกเราตั้งแต่แบบช่วงบ่ายๆแล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็แบบมากันเยอะมากจนแบบหลังๆก็เริ่มมีแบบถึงชั้นสองชั้นสามแล้วขอบคุณทุกคนที่แบบส่งกำลังใจมามากๆครับ
เรียกว่าห้างแตกตลอดเนาะเวลา PROXIE ไปแฟนเพลงแฟนคลับมาตามกันหนาแน่นมากเลยครับ
ผมว่าจริงๆแล้วก็อาจจะยังเรียกว่าห้างแตกไม่ได้ก็ได้ครับเพราะว่าวันนี้คือนอกจากพวกเรา PROXIE แล้วก็ยังมีพี่ๆที่เป็นนักแสดงแล้วก็ศิลปินท่านอื่นด้วยจริงๆผมว่าอาจจะเป็นแฟนคลับของแต่ละคนที่เขามารวมกันมากกว่าที่อยากจะแบบมอบความสุขแล้วก็ให้กำลังใจแบบทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอยากให้ฝากหน่อยครับ Banobagi ครับผลิตภัณฑ์ดีๆครับ
จริงๆก็ต้องขอบคุณ
อ๋อ
Banobagi มากๆเลยนะครับที่เอ่อให้โอกาส
ใช่ครับ
PROXIE นะครับได้มาเจอทุกๆคนนะครับแล้วก็พวกเราแบบดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะครับที่ได้มาโชว์มาเจอพบเจอ user ทุกๆคนในวันนี้แล้วก็สุดท้ายขอบคุณแฟนคลับของพวกเราทุกคนมากครับที่
ใช่
แบบอาจจะเจอพวกเราบ่อยหน่อยช่วงนี้แต่ว่าก็แบบไม่เบื่อกันเลยก็ขอบคุณมากๆครับแล้วก็
เออ
ฝากฝากผลงานของเรา
แล้วก็หวังว่าหวังว่า
อ๋อ อ๋อ
ซิงเกิลที่สาม
อ๋อ
yeah
ครับผม ครับก็เร็วๆนี้พวกเราจะออกซิงเกิลที่ สาม ครับ ชื่อเพลงว่า
ที่ไม่รัก Unnoticed ครับผม
ที่ไม่รัก unnoticed
นะครับก็จะออกวันที่ สามสิบ เดือนนี้นะครับผมก็ในระหว่างนี้ก็จะมี
อ่ะ
การแบบเคาน์ดาวน์ต่างๆแบบให้ทุกคนสนุกสนุกด้วยการปล่อยรูปของพวกเราแต่ละคนไปเป็น pre-visual อย่างวันนี้ก็ปล่อยครับผมใช่แล้วก็จะมีแบบใกล้ๆก่อนก็จะมี teaser อะไรเงี้ยให้ทุกคนรอติดตามทาง official ครับ
ใช่
ซึ่งวันที่ สามสิบ ที่จะปล่อยก็คือพร้อม เอ็ม วี เลยที่พวกเราแบบตั้งใจกันมากๆครับแล้วก็เพลงนี้พวกเราตื่นเต้นมากๆเนาะว่าแฟนคลับจะชอบกันไหมแล้วก็จะติดหูทุกคนกันไหมครับเป็นเพลงแบบสนุกสนุกเร็วๆอะไรเงี้ยครับ
ใช่ อ่า
อ่า
โอ้ยนี่ spoil ปะเนี่ย
spoil ปะเนี่ยนี่ spoil ปะเนี่ย
ว่าต้องมีท่าเต้นเหมือน
เออมีท่า
ก็จะมีท่าเต้นแน่นอนให้ทุกคนติดตามกันเต้นตามกันได้ spoil ท่าเต้นเหรอครับ อะไร
ท่าเต้นมันแอบหนักครับ ก็ขอให้ทุกคนเตรียมพร้อมให้ดีๆ
อ๋อยืดร่างกายไว้ให้ดีๆเลยครับรอเลย
หมายถึงว่าท่าเต้นนี้ใช้หลังเยอะ
ใช่เพราะว่าจะสะพานโค้งลงไปเลย
เอาเลยการันตีนะ
อ๋อมี confirm
ทุกคนเชื่อหมดแล้วนะทุกคนเชื่อหมดแล้ว
ทุกคนเชื่อหมดแล้ว
มันแสดงว่าจากนี้ถึงวันที่สามสิบก็คือจะมีปล่อย teaser ออกมาเรื่อยๆ
ใช่ครับผม
เห็นในอินสตาแกรม
ใช่ครับ
ตอนนี้ใครยังไม่ออกต่อไปใครจะเป็นใครคะตอนนี้
จริงๆเย็นนี้จะเหลือ
ต้องรอเชื่อต้องรอติดตามครับผม
โอ้ยคิม
เอาเหรอ
ผมว่าขนาดเนี้ยไม่ต้องไม่ต้องติดตามแล้วเย็นเนี้ยเย็นเนี้ยมีสองคนครับผมจะเป็น
ครับ
คิมวิชวลครับ
คาดหวัง feedback อะไรไหมเพราะว่าเพลงที่ผ่านมาเราโอ้โหแบบกระแสดีมากยอดวิวสูงอะไรเงี้ยซิงเกิลที่สามกับตั้งเป้าไว้อะไร
จริง ๆ ผมว่าหลักๆคือเราต้องการให้ทุกคนชอบเพลงของพวกเรามากกว่า เพราะเราต้องการพยายามที่จะสร้างสรรค์ผลงานต่างๆ ให้ออกมาดีที่สุดอะไรเงี้ยครับ ซึ่งเราก็ไม่สามารถคาดหวังหรือว่าคาดการณ์ได้เนอะครับว่าพอซิงเกิลนี้ออกมาเนี่ยมันจะแบบ mass ไหมมันจะบูมไหมแต่พวกเราเชื่อว่าพวกเราตั้งใจทำผลงานทุกชิ้นทั้งเราเองทั้งพี่ๆทีมงานทั้งแบบทุกคนที่มีส่วนร่วมในโปรเจกต์ซิงเกิลเนี้ยครับเชื่อว่าทุกคนน่าจะชอบขอแค่ทุกคนฟังเพลงเราแล้วก็คอมเมนต์ติชมพวกเราแค่นั้นเราก็ดีใจแล้วครับ
อย่างตอนนี้งานเราแน่นอะไรขนาดไหนทุกวันเลยไหมครับที่มีโชว์
เอ่อ
มีอีเวนต์
ตอนนี้ก็เรียกว่าเรื่อยๆดีกว่าครับผม ตอนนี้มีเรื่อยๆ แต่ว่าตารางเดือนหน้าเนี่ยครับพวกเราก็ยังมีว่างอยู่นะครับ
ใช่
ก็เรียนเชิญนะครับผม
เออจริงๆ ปีหน้าก็ว่างนะครับ
ปีหน้าก็ว่าง
จ้างได้นะครับยังมีสล็อตเหลือเยอะมากครับผมพวกเราชอบทำงานนะ
แล้วดงเข้าดาวแฟนคลับมีไหมจะได้ไปเจอพวกเราที่ไหนอะไรกันมี plan ไปถึงช่วงปีใหม่ตอนนั้นหรือยังครับ
ปีใหม่นี้
ปีใหม่อ่ะ
มีเวทีที่แบบว่าเออ
อีเวนต์มียังเลย
จริงๆ ติดตาม
ติดตามทาง
ตารางทางโซเชียลมีเดียของ Official Proxie ของพวกเราเนาะก็จะมีแบบให้แฟนคลับดูได้เลยว่าแบบจะเจอพวกเราได้ที่ไหนวันไหนบ้าง
ใช่ เพราะว่าส่วนใหญ่ปกติทาง Official เขาจะแจ้งงานล่วงหน้าอย่างน้อยแบบหนึ่งถึงสองอาทิตย์อยู่แล้วครับผมเพื่อให้แฟนๆทุกคนจะได้แบบเตรียมตัวว่าเอ๊ะบางคนอาจจะอยู่ต่างจังหวัดจะได้คำนวณถูกว่าเราต้องแบบนั่งรถมาวันไหนดีหรือว่าซื้อตั๋วเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยครับพวกเราก็พยายามจะแจ้งงานล่วงหน้าให้ได้มากที่สุดเพราะว่าแฟนๆจะได้มีโอกาส แล้วก็มีจังหวะมาเจอพวกเราได้เยอะที่สุด
จริงๆ แล้วอยากจะขอเสริมนิดนึงครับว่าแบบตามที่ตัวเองไหวก็ได้ครับแบบตามสุขภาพตัวเองไหวอะไรเงี้ยดูแลตัวเองด้วยครับเพราะว่าหลายๆคนอาจจะตามเราก็แบบเหนื่อยอะไรเงี้ยไปหลาย
ใช่ครับ
ๆ ที่ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพ
แล้วช่วงแล้วช่วงนี้ก็รู้สึกว่าอากาศก็เริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วอยากให้ทุกคนดูแลตัวเองดีๆด้วยนะครับ
ใช่ ใช่หลายคนป่วยครับ
อ่ะงั้นงั้นเดี๋ยวใกล้ใกล้ใกล้ปีใหม่แล้วงั้นให้หกหนุ่มไปพรแฟนๆหน่อย
ปีใหม่หรือ
ว่าแบบอ่ะปีใหม่ยังไงกันดีเริ่มเลยค่ะ
วิกเตอร์อวยพรแล้วน้อง international fan ก็ได้อะไรก็ได้
เอ่อปีใหม่ครับก็เอ่อ Happy New Year นะครับ แล้วก็ Merry Christmas นะครับ แล้วก็เอ่อครับก็ขอให้มีความสุขนะครับ แล้วก็ถ้าใครไปไหนเดินทางปลอดภัยนะครับ แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็
สุขสันต์วันปีใหม่
สุขสันต์
เจอแต่สิ่งดีๆอะไรอย่างงี้
ภาษาอังกฤษสักคนหนึ่งได้ไหมลูก
ได้ครับ
เอาคนไหนดีครับ
Um, so this message is for our international fans.
Yes, sir.
Um, so first, we really thank you guys for supporting us. And uh, well, it is almost um, Christmas and New Year. So Merry Christmas and Happy New Year, everyone. I hope you guys um, stay safe and um, don't forget to treat yourself with some good food and turkey
Yeah,
if possible. And um, I hope one day we get to see each other. Thank you.
ช้าไปสักนิด ไม่ใช่ไม่คิดกลัวไปนานๆเธอจะผ่านมองฉันผิดทำไงกันดี เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหม ก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุยอยากจะอยู่ข้างเธอเงียบๆแค่นี้ พูดไม่ยากกับคนอย่างฉันมันพูดไม่เยอะพูดแค่นั้นแต่คนคนนี้ก็จะมีแค่เธอ รักได้หรือเปล่า รักได้หรือเปล่าพูดไม่เก่งแต่มันรักจริง